ใส่น้ำมัน ต่อด้วยกระเทียมทุบหนึ่งกีบนะคะ ลงกุ้งไปเลยนะคะ ผัดกุ้งเลย ข้าวผัดกุ้งนี้ต้องผัดกุ้งให้สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ไข่ หลังจากกุ้งสุกใส่ไข่หนึ่งฟองนะคะ เบาไฟเล็กน้อย หากเราไม่ต้องการน้ำมันเยอะให้ตักน้ำมันออกได้นะคะ ตักน้ำมันทิ้ง หลังจากนั้นใส่ข้าวสวยหนึ่งถ้วยตวง อันนี้คือผงข้าวผัดสำเร็จรูปของเราที่ร้านนะคะ ขอช้อนนะ นี่ก็ได้ อันนี้ซอสพริกนะคะ หนึ่งช้อนตวง อันนี้น้ำมันหอยหนึ่งช้อนตวง หอมใหญ่ มะเขือเทศใหญ่ ลงพร้อมกันได้เลย ตอนนี้ให้เข้ากัน บี้ให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นใส่คะน้า แค่ผงข้าวผัดเราแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ นอกจากน้ำมันหอยกับซอสพริก เพิ่มไฟนะคะ พริกไทยขวด แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับข้าวผัดกุ้ง ง่ายๆด้วยผงข้าวผัดสำเร็จรูปของเรานะคะ ใส่ไป